ตามรายงานจาก Anfield Watch นะครับฉบับ วันวันเช้าในอังกฤษอะ รายงานว่า สโมสรลิเวอร์พูลนะครับยังมีความสนใจโอมาร์ มามูสอยู่เหมือนเดิมนะครับและตอนนี้นะเขากำลังทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเราติดตามข่าวโอมาร์ มามูสล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครฟังสรุปข่าวการย้ายทีมที่ผมเล่าเนี่ยผมจะบอกว่ามามูสนะครับยังไม่มีการเจรจากับลิเวอร์พูลใดๆ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มามูสบอกเนี่ยก็คือความสนใจมาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้เปิดการเจรจาอะไรเลยกับมามูส สิ่งสำคัญที่สุดนะครับนักข่าวที่ทำข่าวนี้ชื่อว่ามาเซลไลท์ เป็นนักข่าวชาวสวิสนะครับรายงานทำข่าวของบิลเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ใช่ความลับหรอกเพราะตัวนักเตะต้องการไปอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ผมเชื่อว่านะถ้าลิเวอร์พูลลงทุนเนี่ย จะคุ้มค่า มันนี่เป็นความเห็นของนักข่าวนะรายงานจากบิลก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า